ดอยใส่บ้างโอ้ไม่หนักเอาอีกทีนึงไม่อยู่อีกทีนึงยังไม่อยู่อีก เหนียวเหมือนกันนะลาเนีย เหนียวใช่ไหมลาเนียเหนียวเหรอไม่ตายใช่ไหม นี่แน่ ลาเนียลาก่อน
โอ้โหดูครับลาก่อนนะครับ
<laughs> ไปแล้ว
สิบหกสิบเจ็ด แล้วเขาบุกใหญ่เลยครับตอนนี้เขามั่นใจแล้ว เนี่ยครับบุกใหญ่เลยครับเขาบุกแหลกเลยครับเพราะว่าบุกแล้วได้คะแนนตลอด
โอ้ย
สิบเจ็ดเท่ากัน ต้องกระตุ้นหน่อย
ไม่รีบครับตรงนี้ จะบีบให้ลาเนียเสียเอง จะบีบให้ลาเนียเสียเอง ลาเนียบอกไอก็ไม่ยอมเหมือนกัน ไม่ยอมใช่ไหม ไอจะตบแล้ว